วัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับผม
สวนอาหารภาษาสุขค่ะ
สวนอาหารภาษาสุขนะครับผม วันนี้เรามากินเนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักอีกคนหนึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ มาสู่วงการเกษตรได้ยังไงนะครับ เราอาจจะเห็นในเพจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเพจอะไรต่างๆนะครับเขาทำมีวิถีชีวิตยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จากเพจเจ้าแหม่มค่ะ ก็แต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบงานเกษตรเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากลัวร้อน กลัวดำนะคะ แต่ก็ลองได้มาคลุกคลีนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มต้นค่ะทุกคน แต่ว่าก็มีความที่รักในงานเกษตรเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็เริ่มจากการที่บอกกับเพื่อนนี่แหละ บอกกับก้อยกับน้าว่า ไม่ชอบงานเกษตร หนูไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอก หนูชอบแบบไปเที่ยว ใช่ ไปเที่ยวถ่ายคลิปสวยๆ หนูไม่ชอบแนวนี้ แต่พอทำคลิปไปเที่ยวนู่นนี่นั่น มันก็ไม่ได้ยอดวิวเท่าคลิปงานเกษตรนะคะ ก็เริ่มจากการที่อ่ะต้นหอมของก้อยนี่แหละ ก็คือไม่มีสวนเอง ไม่มีอะไรเอง แต่คือเราเป็นคนที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะ อยากจะเรียนรู้ไต่เต้าไปเรื่อยๆเราก็อยากจะแบบมีอนาคตที่ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยไปขอเขาขโมยขโมยถ่ายรูป
ขอใช่ขโมยถ่ายรูป <laughs> ขอมาคุกคีด้วยก็มาหาตลอดมาหาทุกวัน
มานอนกับลูกทุกวันแล้วช่วงนี้
ใช่มานอนทุกวันก็
มาขโมยวิชานะครับ
ใช่ค่ะ ก็เรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆอืม
มาแอบดูว่าทำยังไงนะ
แล้วทีนี้ก็ได้ถ่ายคลิปนั้นไป แล้วก็ ใช่ค่ะถ่ายตะกร้า แล้วทีนี้ก็เริ่มต้นเลยค่ะ ได้เงินจากนายหน้าค่า TikTok เป็นตะกร้า
ปลูกผัก
ตะกร้าปลูกผัก ซึ่งตะกร้าปลูกผักนั้นก็เป็นตะกร้าของก้อย แต่คือหนูมีความคิดว่าอะ มันต้องได้สิยังไงมันก็ต้องได้ ก็นั่นแหละ คลิปนั้นก็แตกถึงหลักหมื่นเลยค่ะ ก็ได้รายได้จากนายหน้าค่า TikTok ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็จะออกมาสอนให้ผู้คนได้รู้จักงานเกษตร ใช่
แล้วตอนนี้เพจชื่อเพจอะไรบ้างครับ
ชื่อเพจเจ้าแหม่มค่ะ Facebook TikTok IG YouTube เจ้าแหม่มหมดเลย
ไปกดติดตามได้ครับผม
ค่ะ search ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่งจบจบเร็วแท้ คุยต่อกันคุยต่อ
<laughs> ก็คือ search ทีเดียว แล้วก็เจอ มีเจ้าแหม่มอยู่แค่คนเดียว
พี่ฟังไม่ทัน แต่ก่อนที่จะมาอยู่นี่แต่ก่อนทำอะไรครับผม
เรียนยังไม่จบเลย
แต่ก่อนเรียนยังไม่จบค่ะ ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่กำลังขึ้นปีสี่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบปิดเทอมอะค่ะ
ก็เลย
ว่าง
ย้ายบ้านมาอยู่กับหนูแล้วตอนนี้
<laughs> ก็เลยย้ายบ้าน
ใช้ช่วงปิดเทอม
ค่ะ
มาศึกษาเรียนรู้งานมาทำ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ การทำแนวเกษตรแบบนี้ชอบไหมครับ
ชอบค่ะเริ่มรู้สึกว่าแบบชอบรักในงานเกษตรก็คือปกติก็เป็นคนแบบชอบปลูกอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่อยากจะโดนแดดอะไรมาก <laughs> แต่ก็มีใจรักเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนเอกสาขาอะไรครับ
เรียนการจัดการสมัยใหม่ค่ะ
สมัยใหม่มันคืออะไรครับเรียนเกี่ยวกับอะไรครับทำอะไรครับ
ก็ควบคุมทุกด้านเลยอะค่ะ ก็คืออารมณ์เดียวกันกับงานบริหารค่ะ
แล้วตอนนี้วางแผนอนาคตยังไงครับ หลังจากที่เรียนจบจะทำงานบริษัทไหมหรือจะมาลุยเรื่องการเกษตรตอนนี้
ก็คงจะไม่แล้วค่ะก็คือเราได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตการที่ไปทำงานโรงงานไปเป็นลูกจ้างเขาก็คือเราไม่ชอบแบบนั้นเราไม่ชอบที่จะแบบว่าไม่อิสระกับตัวเองค่ะก็เลยชอบที่จะแบบงานแนวนี้มากกว่าแล้วก็อนาคตก็อยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะใช้เวลาที่จะอยู่กับครอบครัวทำอะไรก็ได้ที่มีเวลาได้อยู่กับตัวเองแล้วก็มีเวลาที่เป็นอิสระอยากไปไหนก็ไปก็คือน่าจะมาแนวนี้นี่แหละค่ะ
แล้วตอนนี้คือเริ่มค้นหาตัวตนของตัวเองแล้วนะว่าชอบแบบไหน
ใช่ค่ะได้ค้นพบแล้ว
นี่ท่านผู้ชมครับอย่าลืมไปกดติดตามดูนะครับผมเรื่องราววิถีชีวิตต่างๆนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าพูดภาษาเขมรได้ด้วยไหนลอง search ภาษาเขมรนะครับผม
ยายภาษาเขมรบานเด้อบองไม่ปะโอน <laughs> งั้นก็โมโฮบโอ้ยนะหมูกระทะ <laughs> เนื้อย่างเนื้อย่าง
อันเนี้ย คือวันนี้บรรยากาศดีมากครับ เรานั่งกินเนื้อย่างนะครับภายใต้บรรยากาศใต้ร่มไผ่
นี่ไงเจ้าของมาแล้วมา
เจ้าของร้านมาแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะครับและเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ มาทำร้านอาหารบรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไอเดียแนวคิดนะครับในการทำครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวไม่อิ่มครับ bye bye ไม่เห็น
<laughs> ไม่ไม่ไม่เห็น